เอื้อใหญ่แซ่บใหญ่นี่มาจากเซนิโกนี่ลาบสดเบิ่ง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 ดูพูดนะหน้าตาว่าเป็นตะกินอ่ะนะหอมสมุนไพรเลยเนาะ
สูตรนี้สูตรนี้
ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง
ถ้าครบครบครบสุดกันแล้วต้องแม่
นี่มันหอมบัวเนาะ
หอมบัว
หอมหอมเป็นอะไรให้น้องกิน
บ่ของแท้นี่นะ
ของแท้ เป็นยังไงเป็นยังไง ลาบสด
เอาไปตามไปเยอะ
เออแซ่บ
ยกไปตามได้ไหม
ฮัลโหลสบายดีมื้อนี้ Monday night สิไปบ้านไอ้ฟอร์ดเขาเอื้อนมาไปกินเขาจัดเมนูเล็กๆน้อยๆว่าบ่มีหยังเฮ็ดว่าซะภาคกาศก็เลยเขาจัดเมนูไปไป check it out ไปตามไปเบิ่งมาฮอดแล้ว
เบียร์อยู่นั่นให้ดู
นี่นี่นี่เบียร์เย็นๆซื้อมาเนี่ยโอ้มันยังไงฟอร์ดเฮ็ดยังไง
ทอดแล้วกินนี่แหละ
โอ้ปลาทอดปลาบูเกี้ยว
ก้อย
อันนี้
ก้อยสดอันปลา
โอ้ปลาปลาบูเกี้ยวตึกมาใหม่ๆเด้อซันเตฟีแดมมีไข่พ่อในปลา
โอ้มันยังมีไข่หมดนะนี่นะ
เออโอ้เดี๋ยวได้ซีมเลย
ก้อยสดปลา
อันนี้สิก้อยสดแซ่บ
ตึกมา
แซ่บแซ่บไงมาจากเซนิโกว่าอันนี้ก้อยสดปลากด
หลงน้องมือเช้านี้นะ
น้ำเนาะต้มน้ำ
น้ำโฟดๆแล้วเขาก็
ต้มน้ำนี่มีอย่างในหัวจิงไข่
หัวสีไข่หัวข่าเกลือใบขี้หูด
โอ้หอมปลาลวกลวกปลาเป็นว่าก้อยสด
เออก้อยสดสุกแล้วเด้ออันนี้นะบดิบเด้
แบบแซ่บ
เป็นตัวสุก
แซ่บไงขอบใจละลาย มาจากทางไก่มาคลุกให้กิน โอ้หอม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 เนาะแบบลวกปลาเลยแบบลวก
เออลวกเอาเห็ดสุกเด้
เออเห็ดสุก มาบ้านคุณหญิงนางปิ้งไก่
คุณคุณหญิงเบาตังเนาะ
เออ
ไก่ทาปลาแดก
ปิ้งไก่ทาปลาแดก
กินทาปลาแดกสินะแซ่บขนาดเพิ่นปิ้งมาเองเพิ่นปิ้งมาแต่เซนดิโกพุ่นหมด
โอ้มาของบางจากเซนิโก้เลยนะ
เอาเฮียไว้เฮีย
ป่าไก่
ไก่
ปิ้งไก่บ้านทาปลาแดก
ปลาแดก
สูตรสูตรอย่างสูตรบ้านไหนป้าสูตรดีไลท์วะสูตรดีไลท์วะ
นี่นั่นมาแต่หินเหิบ
โอ้สูตรหินเหือบเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อต้องได้ซีมเด้อปิ้งไก่ทาปลาแดก
นี่นะ
มาจากมาจากอ่าสูตรนี้มาจากหินเหือบ
อ่ะเอาข้าผิดตัวเหี่ยว
เออเนาะเอามาซีมมึงดู
เอา สีมึงดู
ซีมมึงดูว่ารสชาติ
สูตร หินเหิบ
สูตร
หอมเด้
ปิ้งไก่ทาปลาแดก สูตรหินเหือบ
ย่างกายก็ได้เลย
อืมรสชาติเผ็ดๆเค็มๆนัวๆโอ้หอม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 มันสมุนไพรแซ่บแซ่บแซ่บสุดยอด
ปิ้งเอาใจใส่ได้นี่
อืม
ปิ้งใส่ใจมันจึงแซ่บ
แม่นแล้วบอกโอ้สีบอกบอกดูสีบอกดูไก่ไก่ปิ้งเลยปลา
ไก่หินเหิบได้เนี่ย
ไก่ไก่ไก่ปิ้งสูตรหินเหิบเด้นะสีมึงดูไอ้พวก
ทาปลาแดก
หาปลาแดก
หอมส่วน
โอ้หอมเออเป็นยังไงเป็นยังไง
Very good.
แซ่บรสกลมกล่อมดีเนาะ
ห้อมปลาแดกนี่
เออหอมปลาแดกสมุนไพร
เออ
หวานมันก็ต้องนับกันด้วยเนาะ
เออเมียเป็นผู้เห็นเออพวกมันร่วมเมียเป็นผู้เห็น
โอ้ ปิ้งนี่ปิ้งนี่ได้เรื่องเลยรสชาติเบิ้งหน้าตาเอาสิเจลบองสูตรหลวงพ่อบางนะพี่น้องเด้อ
เจ้าบองร่วงพระบางตัว
แซ่บแซ่บมีหนังพร้อมเลยเจลแบงแซ่บแซ่บแซ่
มันเผ็ด
รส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 ชาติแซ่บเนาะ
มัน มันอันนั้นมันเผ็ดแล้วมันก็เลย
เออแต่ว่าฝีมือได้เท่เลยอันเวลาเฮ็ดนะก็ต้องเอาน้ำอกน้ำใจแต่ว่า
เออเอาใจ
ตั้งใจใจใส่มันก็เลยแซ่บออกมาแซ่บอ่ะนะ
อันนี้เจียวปลาแดกแห่งแซ่บอันนี้นะ
เออเขาเรียกว่าแจบองนี่กันนะภาษาอีสานแจแจบองก็คือแจแจบองใส่ประเด็กนะแจประเด็ก
บ่อันนี้เจียวปลาแดกของเพิ่นนั่นแหละ
โอ้สุดยอด
ของเพิ่นนั่นแหละ
มาเด้อมาเด้อกินปิ้งไก่
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ทาปลาแดก
ไอ้หงว่าปิ้งไก่ทาปลาแดก
มาแต่ หินเหิบพุ่นตัวนี้น่ะสูตรสุดน่ะโอ้คักหลาย
สูตรนี้คักเลยเนาะหอมเนาะไอ้หงเนาะ
อื ม
เป็นยังไงเป็นยังไง
คันบ่ได้กินแล้ว
เจ้าของเฮ็ดเองซีมเอง
คัก
คักสุดยอดเนาะ
สุดยอดตัวนี้นะบุมีไปตีอีก
เออแม่ละ
คันได้กินละ
ปิ้งไก่ทาปลาแดก
อืม
สูตรหินเหิบเฮ็ดกินน้องมึงรับรองยกโป้
อะไรตอนนี้นะ
ชิมดู
ซิมมาซีมมันใส่จิ้มกับน้ำแจ่วปลาแดกจิ้มกับน้ำแจ่วได้ มาแบบกินแบบบ่แม่น original อันนี้จิ้มกับน้ำแจ่วว่ารสชาติสิแบบใด
นี่มาเนี่ย
เนี่ยโอ้ยทานพ่อแท้ว่าสิ
รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมครับครับ
ตุ้ยเอานั่นไปให้เอ้ยนกเด้อ
เออเรา
ไม่ฝากเด้
เราข้ามอยู่มือเสา
บ่อ่านนั้นเพิ่นเว้ากับเอื้อยนะเพิ่นว่าฝากถือไปก็ได้อันเพิ่นเทียไปให้เขาเมื่อวันพุธในห้องเรียบร้อย
มา ครับ
เรือช่องมา
นั่งพี่ตุ้ย
ครับ
เอาไม่หวานมากินไก่ไหม
เนี่ยเอา
เกมแม่
ยกยกยก
โอ้ย
อ่ะ
จวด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 
จวดมันเลย
ลาบ่หิวบ่ล่ะ
อ่าโอ้แซ่บแซ่บแซ่บยกให้ number หนึ่งเด้อ number one
ไว้ขนาดเออ
Thank you นะเอาตาม thank you ไอ้
เอาเอาเอาโอเค
ฮะ
เฮ็ดปิ้งไก่ไปกินโอ้สุดยอด Thank you ที่ว่าขี่รถมาสองชั่วโมงได้พี่น้อง
โอ้สอง
มาจากซานดิเอโกรถติดอีกสามชั่วโมง
สองชั่วโมงกับสี่นาที
เออ
แลนออกบึนบึนไว้แล่นแล่นแล่นไวได้แบบที่รถคันนี้บุ๊บ
มึงเรียนไปเนี่ยกูย่านเลยมั้ง
เฮ้ยมาแล้วไปเหยียบ
มึงเรียนสายนี้ยังยานอยู่บ่
เป็นจะได้เท่า
แซ่บ
แซ่บมึงต้องจ้ำแจ่วหน่อยนึง
กำลังนึ่งข้าวอยู่โอ้กับเจียวซิวเข้ากันเนาะ
เออเข้ากันเข้ากันหรอเข้ากันบ่
นี่นี่นี่
เข้ากันบ่เออ
ชุเชนี้หน่อยนึง
เอ อรสชาติโอ้โหสุดยอดเลยบ่อยากว่ารสชาตินี่
ขันเมื่อเมื่อมึงลาไปหินเหอะแล้วถามกินรถ
เออปิ้งไก่ท้าปลาแดกเนี่ยสูตรบ้านเพิ่นแน่
มันบ่มีซีอิ๊วบ่ต้องกินเด้อ
เออเป็นจังไดได้รสชาติอะเข้มข้นขึ้นอีกแล้ว
อืม
แม่นบ่เข้มข้นอีกเลยเนาะ
โอ้ขอแห้งมาเชียว
เออ
ปานนั้นน่ะนั่นน่ะ
เอาแม่เอาแม่แม่แม่ครัวจวดจวดจวดเด้อ thank you thank you thank you เด้อเอื้อยอ้ายมาจากเชนโก thank you เจ้าของบ้าน thank you เจ้าของบ้านต้อนรับอยู่ตลอดบนผ้าเขาทอดปลา
เฮือนครัวเฮือนครัวอัน
เออ
หกบ่หกอ่ะ
โอ้บ่เป็นอย่างนี้โอ้ทอดปลาปลาบลูเกี้ยวปลากาโอ้หอมหอมหอมปลาปลากาไอ้ปอดไปตึกมาประมาณเดือนหนึ่งได้เลยนี่
บ่
เราหยอกคือเนาะไปตึกมาเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยเนี่ย
กินไก่แล้วกินกินบกแล้วกินน้ำได้มั้ยนี่
กินปลาแล้วอันนี้กินไก่แล้วกินกินปลาแม่นางชิมมึงดู
คักอยู่วะเสี่ยว
คักอยู่วะ
มันยังฮ้อนอยู่มันยังบ่กรอบเดือ
เอาเบิ่งดู
บ่ได้
ฟังบ่ได้
คักอยู่นะปากกา
โอ้คักแล้วบ่จะปีเราบ่ได้กินเนาะ
โอ้เป็นไงเป็นไงรสชาติได้เรื่องบ่
มีนายคาเมดอยู่ป้า
เอาแม่มาก่อนเอาแม่เอาแม่
แม่แม่แม่ร้องแม่
ตั้งแต่ลุงเชี่ยมันบ่ได้กิน
ร้องแม่
กาเด้อพี่น้องเด้อเด้อแต่บลูเกียวทอดกรอบ
บูเกียวเนี่ย
ๆมาลองลองซีมึงดู
ปลาแห้งไว้แม่ใครยังได้เนี่ยพี่
อืม
เอาโลด
เอารถเอาตัวใหญ่ขนาด
กรอบแซ่บ
ตัวนี้น้อยมันแห้งแซ่บตัวนี้
แซ่บ
เอาบอกปลาป้องให้บอกเนี่ยเอายังทั้งม้วนนี่โอ้คัก
กรอบเลยน้องน้อยพ่อ
เอาเด้อ
เออตัวนี้น้อยแซ่บ
โอ้รสชาติกรอบๆเนาะ
ห้าปีแล้วหกปีแล้วได้บ่ได้กินอืมอืม
คักคักบ่
คักบ่เหมือนนะ
มา
หอมเนาะ
หอมอืม
คัก
เอา
คักคักคัก
เออส้มผักกาดเนาะกับเจียวน้องไม่
นี่เป็นป่าป่าไอ้ก้อนเราไปตึกหมาป่าสด
มื้อหน้าจะไปทอด
แซ่บแซ่บกินต้องกินกับข้าวฮ้อน
แม่ไม่งวนหอม
ว่า
หอมไหม
หอมหอมแล้วมันกรอบดีเนาะ
เป็นยังไงไงเนาะรสชาติกลมๆนี่เนาะโอ้มักได้เรื่องเนาะมักมักแล้วก็ทอดทอดได้เรื่องเนาะมันมันกินทั้งทั้งกระดูกได้นะ
มันสดเด้
เออกินทั้งกระดูกได้
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจพ่อเราขอสดต้มมือบาทหนึ่งซะจังไหนเออนางเบิ่งดูปอบตึกมาให้กินแซ่บบ่
ไปตึกมาให้กินแล้ว
เออกรอบดีเนาะ
บ่แท้ บ่แท้บ่บาง
หอมหอมหอมมันหอมเนื้อปลาเนี่ยนะปลาปลาธรรมชาตินะนะ
ไอ้ตอนนั้นเราตึ้งมัน
ปลาธรรมชาติบ่เอ้ยปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติมามา กรอบ
เนาะกรอบนะ
ขอบใจขอบใจมีน้ำใจ
เออ
ขอบใจมีน้ำใจตึกมาให้กิน
เออ thank you ไอ้ฟอร์ดว่าทำทาว่าทำทาบ่ได้ยินปิ้งไก่ทาประเดกก้อยสด สูตรบ้านไหนสูตร
สูตรหินเหิบแต่ก้อยแบบไทยใต้
โอ้ก้อยแบบไทยใต้
อันนี้น้ำน้ำปลาแดกใส่มะนาว
น้ำปลาแดกใส่มะนาว
ใส่แป้งนัว
เออ
เรียบร้อย
อบอันนี้ซะเนาะได้เลย
เออเอาตัวนั้นละ
ได้เลยแหละ
อีกหน่อยนึง
โอ้อันนี้
แล้วก็คนเออก้อยสด
อันนี้
แล้วก็คน
หลังจากลวกป่ามาแล้วก็น้ำใส่หนึ่งแล้วก็ให้มันเย็นเนาะแล้วก็เอาน้ำปลาแดกแป้งนัว
น้ำมะนาว
บักนาวใส่เนาะ
Let's go เครื่องเฮาอยู่นี่มีข่าพริกใบขี้หูดหอมแดง
หอมใหญ่หอมใหญ่ ใส่ไข่บ่มี
ใส่
บ่ได้ใส่สีครั้งสีไข่
บ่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 
บ่ใส่
บ่ใส่บ่มีสีไข่
โอ้
อืมอันนั้นก้อยแห้งพุ่น
อันนี้ก้อยสดพี่น้อง
อันนี้ก้อยสด
สูตรอินเฮอร์แต่ว่าสไตล์ไทยใต้เนาะ
สิเผ็ดบ่บ่จ๊ะ
บ่เผ็ดดอก
เผ็ดดอก
ถ้าคนแห้งหลายก็สิเปื่อยซะนะเนาะ
เออมันสิเปื่อย
ต้องคนแบบพอประมาณเนาะ
อันนั้นเอาบ่วงมาตุ้ย
เออลอง
มาซีมก่อนแล้วจะเอาข้าวคั่วนั้นลง
ชิม โอ้
คั่วหอมลง
ในจานอยู่นี่เด้อ
อันนี้คุกมาจากเซเนกัลพี่น้องเลย
เออน่าชิมกินเหล้าเอาเสือ
โอ้ยกินก็บ่เป็น
ให้กินแน่
เอาซีมมัน
จัดจัด
เอาซุ่มซุ่มเอาเอาหัวหน่อยนึง
เอารถเอารถจะจัด
เพราะเฮายังสิใส่เครื่อง
เรียบร้อยแล้วเบิ่งลองตักมาดู
เป็นจังไดแซ่บบ่ เอา
สัวไก่ข้างหลังเนาะ
สัวไก่
อืม
โอเคโอเค
แซ่บ
สัวแบบ
โอ้สุดยอดดูเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องยานว่ามันดิบดอก
โลมสุกแล้ว
โอ้รสชาติกลมกล่อม
บ่เคยกินจากเขือแซ่บ
แซ่บแซ่บเนาะสุดยอดสุดยอด
เป็นอะไร
โอ้ได้ได้ได้
จางบ่
น้อยหนึ่งบ่
บ่พอดีพอดี
ยังยังหอมได้
เออ
ยังหอม
เขาว่าพอดีแล้วพอดีพอดีพอดีแล้ว
ยังหอมยังข้าวคั่วอีกน้อยอีกคำหนึงก่อนนะ
เออมามา
อีกคำหนึงก่อนย่างอันก่อน
เอาบ่
เอาบ่เออได้แล้วได้แล้วนะเอาเอาเอาตัวไม้ใส่
บ่ให้เพิ่นมาเอา
บาบาบานึง
อืมเอาไหมตอนมัน
โอ้พูดนะ
เนี่ย
อืม
เนี่ย
มันสิได้แบบ
แซ่บขนาดน่าแซ่บน่าแซ่บโอ้หอมหอมอ่ะมานี่เอา
หอม
ใส่
มิกมา
มีมีอันนั้นหอมบัวเนาะ
หอมบัวตัวนี้นะ
หอมบัว
อันนี้ปลาสมมีหอมเปมีผักแพรวมีหอมลาบมีหอมป้อมอยู่นำกันเรียบร้อย
โอ้เบิ่ง
มิก
เรียบร้อยมิกซ์กันเลย
เออ
โอ้หอมหอมหอมเป็นตะกินเป็นตะกิน
เรียบร้อยแล้วบัดนี้
โอ้หอมหอมเป็นตะกินก้อยสดเออเป็นตะกินแม่นเนาะ
เอาเรื่องนี้เอาสูตรก้อย
ขอบใจหงมา เอาของกินมาให้กิน
เออถ่ายแล้วบ่ถ่ายแล้วบ่อันนั้นก้อยสด
ก้อยสดเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่เด้อก้อยสด first time
เอาไปกินให้มันปลาเกียวเอาซ้ำ
รสนั่นน่ะต้องมีหนังมีครับ
เดี๋ยวเราก็เลยจะเฝ้าอันนี้มันมันเดย์มันเดย์ในเด้อพี่น้องเด้อไอ้เฮ็ดลาบมาให้กิน
เอาแม่บุกเกียว
เฮ็ดเฮ็ดลาบทอดรับบุรุเกียวแล้ววะ
เออเกียว
โอ้มีอย่างมีอาหารเกาหลีอีกอันนี้อาหารเกาหลี
หลายปีแล้วได้บ่ได้กิน
เอา
เที่ยวบ่ได้กินบาร์บีคิว
ไปหาเอื้อคุณหญิงคุณหญิงไง
คุณยิงเบาตังไก่
ซับไก่เนาะโอ้หอม
แซ่บแซ่บไก่หอมหอมอืม
หอมเนาะเอื้อเนาะ
ไก่อ่าไก่สีขาวให้นะ
เออ
แซ่บ
อันนี้ไก่สมุนไพรนะ
ไก่สมุนไพรอะฮะ
สูตรนี้เนี่ยโอ้หอมหอมหอมเลยหอมเนาะ
แม่นละปะ
เออคนซับก็ใจดีน้ำนาก็เลยว่าเอาทั้งใจเอาทั้งไก่มันก็เลยออกมารสดีว่าซั่นเนาะว่าถ้าคนซับผู้ดีก็ทั้งจมทั้งซับไปนั้นก็บ่แซ่บเด้อเนาะแมันบ่เนาะ
เพราะว่าสับแล้วก็อียิ้มใส่แต่ไก่อยู่ตลอด
ซับแล้วก็ยิ้มใส่ตะไก่
เออเพราะว่าเอาใจใส่มันไปอีก
เท
ของเพิ่นนี่มันเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วอยู่เนาะ
เขาต้องเอาใจเอาใจใช้อีกเนาะเนาะ
เอ อ
นี่เนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งแบบซับกับฮู้บ่ได้ซับให้ซับมาเลยซับแบบเบาๆซับแบบมีรสชาติหอมๆเพื่อนเนาะ
คือคำยองไล่กันเดี๋ยวพาฟันมือนี่ซะ
เอ อเอาลองชิมดูแซ่บป่ะอาหารเกาหลีเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ซับมาอันนี้มานั่งเอาไปอุ่น
Spicy บ่ spicy อ่ะ Not not yet. Good.
เอาตังค์ให้บอกเอาตังค์ให้บอก
โอ้แท้แท้แท้สูตรนี้เนาะสูตรนี้อย่าลืมด้วย
อ่าฮะ
อันนี้อันนี้ปิ้งไก่ทาปลาแดกสูตรนี้เถิม
คิดฮอดแท้น้องๆหมดทุกคน
เออคือฮอดแต่ว่าตั้งใจที่มาบ่ได้
แต่ว่าเขา
แค่เบียร์หลายเหล้าหลายนะ
โอ้นะ
เขา
อันนี้อันนี้ลาบสดได้เลย
แม่นแล้ว
โอ้หอมขนาดเนาะปลาสดๆมา มามามา
เราจะจอกอ่ะ
มาสีมึง
เอาก็ดีเด้กับเราเลย
เอาละว่าเรา
เอามาแม่มามามา
มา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 
มา
เอาจอก
อ่ะอยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงเด้อขอบใจขอบใจขอบใจ
ขอบใจโบเซนิโก้
ขอบใจเซเนโก้เด้อเสียเฮ็ดลาบให้กินได้ไงอัน เอฟ ซี ทั้งหลาย อันนี้เพื่อ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี เซเนโก้ เอฟ ซี อยู่ทุกๆวันเอาจอกนี่ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแข็งให้ร่ำให้รวยโคตรคม
เดี๋ยวกินเบียร์เข้าไปบ้านไหน
เออว่ะ
เอาไหมยัง
เมาอ่ะ
ติดคอติดปาก
โอ้ตัวนี้ต้องได้ชิมเลย
เอาโลดเอาโลดบ่วงสดลาบสดเอาต้องสดโลดทีเนี่ย
อยากกินเขา
ลาบสดเด้อพี่น้องเด้อ
เออลองโลด
รอลาบสด
เออลองมึงนี่น่ะ
ลองเบิ่งนี่นะลาบสด
แกงยังแกงยังแกง
เออล่ะเก่ง
โอ้ลาบสดพี่น้อง ลองดูลาบสดอืมโอ้สุดยอด
นั่ง
รสชาติกลม
ไม่ได้คุ้มกันหรอกบ่นี่
ข้าวส้มเงินวัว
คุ้มกันหรอก
โอ้แล้วแต่เฮ้ย
เป็นน้ำแข็ง
ยาแล้ว
เอาไว้นะ
ลองมึง
ลองมองดูไอ้พอลองดูลาบสดได้เนี่ย
เอาบุติดใจถ้าเงินไม่ติดใจมัน
อันนี้ first time เนี่ยนะลองเนอะ
ก็สุดก็สุดพูดเลย
ไปจะไปได้เลยเอาผักกับไส้
เอาผักอย่างนี้มันต้องมีน้ำพร้อม
แซ่บวะ
สด
แซ่บเนาะ
กระปุ่นเนาะ
เอาลาบสดเชียร์แล้ววะลองชิมดู
เอาเราได้สิ
เอาจังหวัดเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอามา
คักคักคัก
ผักลาบสดพี่น้องต้องสดเอาเด้อ
เออสดหรือว่า
เป็นยังไงเป็นเป็นยังไง
โอ้ยาเลย
เอาไปตามไปเยอะ
เออแซ่บ
ยกไปตำได้ไหมคือยางว่าเอามา
แค่น้อยเอาแกงมาให้เอาถ้วยไปต้องการ
อันนี้
เอาอย่างซี่แหละ
กินแบบบ้านๆโน่นนะ
เออ
โน่
เออเธอมีคนอยากตัก เออ ตักใส่ถ้วยแล้วก็หูดกินแล้วนะ
โอ้อะไรลาบสดเลยพี่น้อง
แซ่บแกงเขา
นะ
ลาบซุป
สดสด
ลาบสด
There's cheese in that. Yeah. Bring the cheese. Oh, never mind. Sasha has it.
เอาเด้อได้ข้าวอยู่ดีเด้อโลด
ครับ
อุ้ยเอาก้อเถิงแม่นี่จะเฮ็ดแนวนั้น
โอ้ย
เอาหยอกพี่ก็ได้เชี่ยวเจ้ามันกลางมันน่ะ
ไว้เครื่องกลางก็ได้ฮะ
ว้าวมือนี่เสิร์ฟครัวมาเราเสิร์ฟอีก
นะ
ขอบแก
โอ้ยอย่างกูตึกปรากฏกูยังบูเห็นที่นอน
กดแหลมขับมันไหมมาดิโอ้ยเอาทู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 
ปีหน้าปีหน้าปีหน้า
ขาว
ปีหน้าปีหน้า
มันขาวขาวเขานั้นถูก
โอ้ใส่ลูกลูกเข้าไปขับ
ครับ
บ้านเราก็มีแต่
คิดมาให้มาลูก
ไม่เที่ยว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเลย
Like a Laos ceviche. Oh yeah, right. Exactly.
ครับ
ครับ
สุดยอด
เอาเนี่ยเอาเข้า
โอ้ครับครับครับ
เจ้าเอา
ต้องสดไปเลยมันจะคักเลยนะ
เออ
สดไปเลย
ไปมา
มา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 นั่งกินข้าวมันเนี่ยมาเชิญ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 มาง่วนเข้ามา
Do I turn this off?
เนาะปะปากนั่งอยู่เนาะ
โอ้เป็นแซ่บ
มาเด้อเชิญกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
มา เอฟ ซี กินข้าวเด้อมื้อนี้นะ มานี่ได้โอ้ซุปนี่หอมผักนางตู
ผักตู้น้ำตู้
เออนางตูผักนางตู
นางตู้บ่แม่นตู้
หอมเนาะหอมหอมหอม
เอาเขามาใหม่ๆเข้าไปตลาด
โอ้หอมมา
โอ้
ตัวเก่าเขาบอกมันนั่นเนี่ยมันนั่นเนาะ
อ๋อมีแฮงมีแฮง
เออกินนางตู้เลยหอมเลย
โอ้แซ่บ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 เนาะ
โอ้บ่ได้บ่มามื้อ
หัวปลานะ
บ่ได้บ่มามื้อนี้
เออผมพูดแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บโคตรแซ่บเลยมื้อนี้
เออเอาซุปบ่
ฮ้อนฮ้อน
ไก่ยังอีกอยู่เด้อไก่
ซุปมันคักเลย
ซุปคักแซ่บขอบใจเด้อขอบใจสดิขอบใจเอ้ยใหญ่ใหญ่มาจากเซเนโก
ไก่จะเอาไก่ให้เด็กน้อย
อ๋อสุดยอด
เด้ยังอยู่ดี
มีแต่แซ่บมื้อนี้เอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ใครมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe Lao A Family See you next clip. Bye bye.
เออไปให้ได้ไก่
ลาบโอ้ปิ้งไก่เออเอาตามใจ
เข้าไป
เอา
โอ้ปลานั่น